สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้วันที่ 29 เดือน 9 2568 นะครับผมมีมีดโปรโมชั่นนะครับมาแบ่งปันนะครับ2เล่มนะครับ นี่จะเป็นทรงตามใจช่างนะครับผมเป็นเหล็กที่ผมตัดเอามาจาก ใบเลื่อยนะครับนี่มันมีเศษเล็กๆนะครับก็มาตัด นี่ทำตกแต่งนะครับด้ามเป็นเขาควายฝักเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ เล่มนี้นะครับเหล็กก็ใบเลื่อยเยอรมันนะครับนี่ เป็นมีดทรงเลิฟเลตนะครับเล็กๆพกพาสะดวกนะครับนี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับความยาวของใบมีดนะครับเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 5.6 นะครับ หนาก็ 5 มิลนะครับด้ามยาวก็ 4 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้วนะครับ นี่ มีดเล็กๆนะครับพกพานะครับนี่ เล่มนี้เปิดราคา พร้อมส่งนะครับอยู่ที่ 990 บาทนะครับผม ทดสอบความคม ครับ โปรโมชั่นนะครับเดือน 9 นะครับ990 บาทนะครับ นี่ ความคมก็ ใช้ได้นะครับระดับ HD สนใจเล่มนี้สอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร ID Line นะครับเพื่อให้ติดต่อนะครับ Facebook นะครับ ทรงสวยงามนะครับเลิฟเด็ด นี่ด้ามเขาควาย ฟูลแทงนะครับอีกเล่มหนึ่งครับนี่ จะเป็นเหล็กชนิดเดียวกันนะครับ ตามเขาควายฝักนี้จะเป็นไม้สักทองนะครับ เล่มนี้จะเป็นอีกทรงหนึ่งอีกแนวนะครับนี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบเหมือนกันนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับนี่7 นิ้ว หนา 5 มิล ด้ามก็ 4.2 กว้าง 1 นิ้วนะครับนี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ก็เปิดแบ่งปันนะครับ990 บาทครับผม สนใจสอบถามได้นะครับความคมก็ ระดับ HD นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ การชุบแข็งคมชุบก็ขึ้นประมาณ 1 เซนนะครับ จะมองได้เห็นชัดเจนนะครับถ้าได้รับไป จะคมชุบนะครับนี่เป็นรอยคมชุบ ความแข็งนะครับ เหล็กพวกนี้จะ คาร์บอนสูงหน่อยครับนี่ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับผม